ตอนมีเงินเยอะๆนี่ ไม่เคยสนใจว่าบาปมีบุญมี ความทุกข์นี้มันดีนะถ้าคนรู้จัก ควรจะขอบคุณมันที่มันทุกข์มันยากนะมันสอนเราให้รู้จักศีลจากธรรม วิสังหราหรังเอเกเอกเจนันจะโอสทั่ง ยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนหนึ่ง แต่มันจะกลายเป็นยาอันวิเศษสำหรับรักษาโรคอีกคนหนึ่ง ความทุกข์นี่เหมือนยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนโง่ แต่มันอาจจะเป็นธรรมโอสถสำหรับคนฉลาดอาศัยความทุกข์นั้น มาเป็นบทเรียนแล้วปฏิบัติธรรม ก็จะได้พบสัจธรรมอันประเสริฐ พระอริยเจ้าพระอรหันต์เมื่อท่านจะตาย มีจำนวนไม่น้อยท่านจะเบิ่งตามองโลกอย่างเต็มตา ภาษาพระท่านเรียกว่านาคาวโลกนาคาวโลก พระพุทธเจ้าเราเมื่อตอนจะปรินิพพานไปบิณฑบาตเมืองเวสาลี กลับออกมาแล้วมองเมืองเวสาลีเต็มตาหันกลับมามอง บอกว่าอานนท์การเห็นเมืองเวสาลีของเราครั้งนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้าย เราจะไม่ได้เห็นเมืองเวสาลีอีก เวสาลีจะไม่มีเราและเราก็จะไม่มีในเวสาลี ยืนมองพระอานนท์ก็ยังไม่รู้อยู่ดีๆนั่นเอง เพราะท่านเคยเกิดเคยตายหลายภพหลายชาติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นอะไรอยู่เมืองนั้น